ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับการต้อนรับบริการด้วย ที่เอาสไลด์มาให้พวกเราดูเนี่ยเป็นผังของงาน จะเห็นว่าผังเล็กๆ ผังเนี้ยกินพื้นที่ทั้งหมด 1 ตารางกิโลเมตร ในวิหารคดทั้งหมดเลย ที่เราจะเห็นเป็นช่องเล็กๆๆๆอันนั้นคือเป็นพื้นที่นั่งของพระสังฆาธิการที่มาจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย แล้วพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตรท่านจะไปได้ยังไง ก็ต้องมีป้ายสัญลักษณ์เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่นั่งของท่านได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่พลัดหลงกันนะเพราะฉะนั้นป้ายทั้งหมดในวิหารคดเราจะเห็นว่าขึ้นพรึบเลยล้วนแล้วแต่เป็นความจำเป็นในการที่เราจะเอาสาธุชน หรือว่านิมนต์พระมาให้ถูกที่ถูกทางก่อนที่จะถึงเวลาถวายมหาสังฆทาน พระอาจารย์วรพจน์รู้ไหมว่าแต่ละพื้นที่ในวิหารคดเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีป้ายสัญลักษณ์เราผิดทิศผิดทางแน่นอน
ครับหลงแน่นอนครับ
เพราะนั้นก็เลยต้องทำป้ายขึ้นมา เราต้องขึงสลิงก่อน
อ๋อครับ
แล้วถึงจะแขวนป้ายได้ แล้วป้ายแต่ละชิ้นเนี่ยวิหารคดเรา 1 ตารางกิโลเมตร จะทำเล็กแค่ฟุตหนึ่ง2 เมตร
ครับ
5 เมตรก็ทำไม่ได้ อย่างเล็กที่สุดเนี่ย15 เมตร
อือหือ
นี่คืออย่างเล็กที่สุดนะ เอาแค่เฉพาะในวิหารคด
ครับ
กับสภา2ที่นะ ใช้สลิงทั้งหมด 10,000 เมตร
โอ้โหครับ
10,000 เมตรเป็นเท่าไหร่ 10 กิโลเมตรนะ
ครับ
สลิงที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยในการที่จะทำป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ 10 กิโลเมตร เพราะนั้นงานนี้ถึงเป็นงานใหญ่ การต้อนรับเราก็ต้องใช้คำว่าทำถึง
ครับ
ถ้าทำไม่ถึงท่านกลับไม่ถูก ความประทับใจไม่เกิด
ครับ
แล้วครั้งหน้า ท่านจะมาร่วมงานบุญใหญ่อย่างนี้กับเราได้ยังไง ทุกรายละเอียดที่เราทำมาเนี่ยเราไม่ใช่ทำให้มันดูใหญ่ดูอลังการอย่างเดียว แต่ว่า
ครับ
ต้องทำให้เหมาะสมกับพื้นที่